สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
จ้า แม่ว่างบ่
มาว่างค่ะ
จ้าจ้าเป็นจังไดทางพุ่นอากาศหนาวบ่แม่
หนาวหน่อย
โอ้ยหนาว
ๆจ้า
กรุงเทพหนาวน้อยๆจ้ากรุงเทพน่ะจ้า
หนาวเดียว
โอ้ค่ะ แต่ว่าบ้านเฮากะ
หนาวบ่
อากาศเย็น
ทางนู้นหนาวบ่
หนาวจ้า
โอ้ทางนี้บ่เมื่อวานนี่ฮ้อนเมื่อวานนี่
โอ้มื้อนี้บัดอากาศหนาวติ
บ่น้อยๆเดียว
โอ้
นิดเดียว
ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลง
บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวหรอกนิดเดียวพอได้เย็น
จ้าอากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพ
นิดหน่อย
แม่ได้ยินชัดเจนบ่
ค่ะได้ยินค่ะ
จ้าจ้าจ้ามื้อนี้
ได้ยินมาเพื่อนบ่
จ้าได้ยินแม่จ้า
ค่ะ
มื้อนี้เฮาสิมาโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ29แล้ว
ค่ะค่ะวันนี้สิมาให้โค้งสุดท้าย
จ้าจ้าให้สามตัวแตกคือเก่าเด้อแม่เด้อ
ค่ะค่ะสามตัวแตกเลยรอบนี้ก็ได้
จ้าโอเคค่ะ โอเคค่ะ ในงวดวันที่1 กุมภา67โค้งสุดท้ายแม่นครพนมจ้า
ค่ะค่ะเอาบนอ่ะบน
จ้า บนจ้า
บนแม่ก็วิ่ง8กับ7คือเก่า
8กับ7คือเก่าจ้าแม่
จ้าจ้าแต่เน้นไปที่8เด้อ
ฟันไป8จ้า
มี28
28
88
88
89
89
คัน7มากอะอันเป็น72นำแน่28มันดังก็เป็น72ซะบาทนี้
72จ้า
8
78
อ่าแล้วนี่แม่ให้หลักร้อยนี่7กับ8คือเก่าเด้อ
หลักร้อย7กับ8จ้า
เก่าจ้าแต่เน้นไปที่7เลยหลักร้อยนะ
จ้าฟันไป
ถ้าเพิ่นมักตัวใดก็ใส่เอาเลย
ค่ะแม่
728
จ้า
788มันยังแบบนี้
728 788
789ก็ใส่ไป
789
ถ้าเป็นเบิ้ลก็สิเป็น828
828จ้า
ถ้าเป็นเบิ้ลก็ได้
ค่ะ
889เนาะ
จ้า
อ่ะเน้นให้ที่728
เน้นไปที่728
คันรองลงมาก็เป็น72อ่ะแหละ
จ้าตัวรองคือ72เนาะตัวเน้นคือ28
กลับกันไปกลับกันมาเนาะ
จ้าแม่
กลับกันไปกลับกันมานั่นแหละ
ค่ะ
เอาหลักร้อยกับหลักเจ็ดกับหลักแปดใส่กันเพิ่นมักเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังก็ได้
จ้า
นั่นแหละจ้าเอาส่วนล่างเด้อบัดทีนี้
ล่างจ้า
ล่างนี่แม่วิ่ง9กับ2
9กับ2จ้า
แม่เน้นไปที่2เด้อ
จ้าฟันไปที่2จ้า
แล้วก็สองตัวก็92
92
02
02
52
52
95
95
แม่เน้นไปที่ 92 ตัวเดียว
เน้นไปที่ 92 จ้า
ค่ะ นี่แหละ มีแค่นี้แหละค่ะ
มีแค่นี้ตัวแม่เนาะ
จ้ะ
จ้า โอ้ย แม่ เลขติด 8 นี่คือดังโพดโพบักโมบักเขียบแท้ล่ะ
นั่น หาซื้อบ่ได้เนาะ
คือสิ
หาซื้อบ่ได้ก็เอา 7 ลองไปเอาเป็น
จ้ะ
7 ก็ได้
ถ้าหลัก 8 ซื้อบ่ได้ ซื้อหลัก 7
แม่น คันเอา 7 แทนมันก็สิเอาหลักร้อย 8 มาใส่คือเก่าอีก วนไปวนมาคือเก่าเนาะ
จ้า
จักสิไปไสบัดนี้ก็เป็น 9 เท่านั้นแหละ
อ๋อ ถ้า 8 มันดังแฮง เอา 8 ไปไว้หลักร้อยเนาะแม่
จ้า แต่เนาะ มันเป็นไปตามนี้ ดังก็เข้า ถ้ามันสิเข้านั่น คืองวดก่อนนั่นแหละ ดังส่ำใดก็มา
แม่น แม่ก็เฮ็ดไปตามสูตรเนาะ
คันนั้น ย่านแต่มันซื้อบ่ได้หั่นแหละเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ อันเขาโครงการคนละครึ่งบ่ปานใด แต่ว่าย้านเขาบ่รับจังซี้แหมแม่ คิดว่า
บ่
คิดว่าเนาะจ้ะแม่ เพราะมันดังคักแม่จ้ะ
แม่น
เลขที่ติด 8 นี่ คือสิแบบ อาจจะบ่รับเลยจังซี้นะจ้ะ
สงสัยละ
ค่ะ แต่ว่าเอา 8 ไปไว้หลักร้อยก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ ซื้อล่างเอา ซื้อล่างเอา
ถ้าซื้อบนบ่ได้หลัก 8 ก็มาซื้อล่าง 92 02 52 95 ประมาณนี้
จ้า
จ้ะ เลขก็ถือว่างามคักอยู่ แต่ว่ามันสิซื้อได้บ่ เลขสำหรับเลขข้างบนเนาะ
แม่นเนาะ
จ้า
เอาไว้พิจารณาเบิ่ง จักสิซื้อได้หรือบ่ได้
จ้า คันซื้อบ่ได้ก็วิ่งเอาเนาะแม่เนาะ แล่นเอา แล่นเอา หันๆ
แม่นแม่น แล่นเอา
จ้า แล่นเอา
จักเล็กจักน้อยเนาะ
ค่ะ
จักเล็กจักน้อยพอได้นำเขา
แม่นอยู่ค่ะ แต่ว่าก็นั่นละ พิจารณาเบิ่ง คันมันดังโพดก็จักสิว่าจั่งใด บ่ได้ก็บ่ได้เท่านั้นเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ วิ่งเอา วิ่งเอา
ค่ะ ไปตามสูตร ไปตามสูตร ตัวใดซื้อได้ก็ซื้อ ตัวใดซื้อบ่ได้ก็บ่ซื้อละเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ คันเขาบ่เอาเนาะ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะแม่
แม่นดังหลายเนาะ
จ้ะ แม่น แต่ก็ซื้อเลขล่างไว้ก็ได้ คันซื้อเลขเทิงๆ บ่ได้เนาะแม่
ค่ะ
จ้ะ งวดว่างหันก็เฮ็ดมาแล้วล่ะ เห็นแล้วล่ะ เตกสามตัวตรงๆ เนาะ
ค่ะ
จ้า
สามตัวตรงๆ บัดนี้มันก็ไปคือเก่า ไปคือเก่า
มันมาของเก่าคือ 728 นี่ติแม่
มาของเก่าตั้งแต่ 757 แหละ มันมาของเก่านะ ตั้งแต่ 7 7445 เนี่ย มาแบบเก่าเบิดเลย 79 79 นี่มาของเก่าเบิดเลย
จ้า ค่ะ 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 โอ้ ถือว่าเลขงวดนี้ก็งาม แต่ว่ามันสิซื้อได้บ่ คันผู้ใดซื้อไว้ต่อยไว้ได้ก็ซื้อแหน่เด้อเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ย้านมันออกสามตัวตรงคือเก่า
จ้า
จ้า
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอา บ่รบกวนเวลาแม่ ฝากหยังถึงพี่น้องแฟนช่อง FC นะจ้า โค้งสุดท้ายแล้วจ้า
เอฟซีรวยๆเฮงๆปังๆเด้องวดนี้ก็เข้าสองตัวสามตัวคือเก่า
จ้า
<laughs> ให้สุขภาพแข็งแรงสาวบ้านนาพร้อมเอฟซีพร้อม
จ้า ค่ะ เช่นกันแม่
รวยๆปังๆ
ค่ะ ดูแลสุขภาพจ้า สวัสดีค่ะแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า ค่ะ กะตามนั้นเลยเด้อค่ะ สำหรับตัวเลขโค้งสุดท้าย คุณแม่นครพนมเนาะจ้ะ สถิติกะเฮ็ดให้มาเบิ่งแล้วเนาะจ้ะ เฮ็ดให้เห็นแล้ว 979 เนาะค่ะ สามตัวตรงๆ กะ 79 กะตามที่สาวบ้านนาเปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่ กะพิจารณาเบิ่งค่ะ สำหรับเอฟซีมักจัด ขัดก็ผ่านจ้า ทุกคลิป ทุกวิดีโอ สาวบ้านนาก็ยังย้ำคือเก่าว่าเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง พิจารณาหลายๆ ก่อนสินำไปลงทุนจ้า คลิปนี้ก็บ่เว้าหลายใหญ่ไป ขอให้พี่น้องแฟนช่องเอฟซีสู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ ไปละจ้ะ สวัสดีค่ะ